สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับ มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็มาเล่นบ้านน้องครับผมก็พอดีมีโอกาสได้เพิ่นเอาปืนมาให้เบิ่งครับก็ถือโอกาสมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งครับผม ครับกับเจ้านี่ครับผม CZ สี่ห้าเจ็ด Scout ครับ ครับผมหรือฉายาว่าอีเหี้ยนเคียงข้าวครับผมเคียงข้าวเป็นหยังคือว่าที่มันหมานครับ ไปออกล่ามือได้ก็ได้ลูกได้หนูมากินฟักจนเคียงข้าวก็เลยได้ฉายาว่าอีเหี้ยนเคียงข้าวครับผม CZ สี่ห้าเจ็ด Scout ครับผมสั่นดีครับผมกระทัดรัด ลำกล้องนี่สิบหกนิ้วครับผม สิบหกนิ้วนะก็พอดีเลยครับที่ลูกกระสุนน่ะสิหมุนในรอบตัวเองในลำกล้องอยู่รอบหนึ่งพอดีครับผม แต่พันท้ายนี่มันบ่แม่นพันท้ายเดิมๆของมันนะครับมันเป็นมันเป็นพันท้ายของปืนสี่ห้า สี่ห้าเจ็ดร่องครับช่วงนี้มันก็เลยยาวครับผม แต่ถ้าเป็นปืนของตัวมันแท้ๆมันสิสั้นๆซ้ำนี่มัน สำหรับปืนเด็กน้อยก็ว่าได้ครับผมแต่สำหรับสายล่าเฮานี่เหมาะคักครับผมพายนี่ก็บ่กรีดบ่ควง ลำสั้นๆก็ดีครับผม ถามว่ายิงซ้ำลำยาวบ่ห้าสิบเมตรนี่ผมว่าบ่แตกต่างครับผม บ่แตกต่างอยู่แล้ว ผู้ลางคนก็ว่าลำยาวๆนี่มันสิแม่นกว่า มันบ่แม่นดอกพี่น้องปืนลูกกรดเนาะมันคือปืนแก๊ปเบิ่งแต่กล้องมันโลดครับผม เพราะว่าเราไว้เล็งศูนย์กล้องอยู่พี้อยู่พี้เล็งไปมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนเพื่อกล้องเพื่อหยังหั้นนะครับ แรกๆหนุ่มบ้านป่าก็มักคือกันล่ะลำยาวๆจากอกจากัวไปจั่งซั้นก็มักคักครับผมอยากได้คิดว่ามันสิแม่นคือปืนแก๊ปคือหยังคุมื้อนี้ใช้ลำยี่สิบสี่ สี่ห้าอัลตร้าแม็กก็ยังอยากได้สั้นๆครับผมผลสุดท้ายแล้วก็ได้พอมาเล่นเขาก็คักพอมายิงเขาคักก็ได้ตัวนี้ครับผม มักครับผมน่าถ้ามีเงินมีทองเนาะคิดว่าน่าสิอยากได้อีกอยู่ดอกหนุ่มบ้านป่า สี่ห้าห้า สี่ห้า สี่ห้าเจ็ด Scout ครับ ระบบก็ได้ ประมาณครับ มิติปืน แต่เสียอย่างเดียวแต่พันท้ายบ่แม่นของมันเนาะครับเนาะ บ่ได้เอาปืนให้เบิ่งคักแต่ที่แน่ๆที่อยากได้ก็ลำกล้องมันสั้นเนี่ยเพราะว่าลำกล้องมาแต่โรงงานครับ ไปก็ไปเกี่ยวมาแต่โรงงานบ่ได้แต่ง สำหรับรุ่นนี้ก็พิเศษครับพี่น้อง ถ้าแม่นผู้ซื้อหยังผู้หยังซื้อมาใส่ เขาบั้งข้าวหลามบั้งหยังมาใส่ก็ เบิ่งดีดีครับเพราะว่าปลายลำกล้องนี่เป็นปลายลำกล้องของลูเกอร์ครับมันสิแตกต่างกว่า ปืนรุ่นอื่นครับผมปืนลูกกรดรุ่นอื่นมันสิเป็นเกลียว CZ เพราะว่า ตัวนี้ได้ยินแว่วๆมาว่าเป็น เกลียวของลูเกอร์ครับระยะพิษระยะหยังมันสิบ่ส่ำกันสันเกลียวนะครับผมมันก็เลยสิเข้ากันบ่ได้ครับ จากที่ได้ยินมานะเพราะว่าหนุ่มบ้านป่าก็บ่มีเองเจ้าของเพิ่นว่ามา โอ้สั้นๆนี่เป็นตาพกเข้าป่าดีพี่น้องเอ้ย สำหรับสี่ห้าเจ็ดนี่ก็ไกก็แต่งง่ายกว่าสี่ห้าห้าครับผม มันสิมีตัวตั้งไกตัวขันสปริงไกมัน คันสี่ห้าห้ามันต้องได้เปลี่ยน เปลี่ยนสปริงพร้อม เปลี่ยนเป็นเสีย เสียครบพร้อมครับผม แต่สี่ห้าเจ็ดนี่สิแต่งง่ายครับ ประมาณนี้ครับ เบิดตัวปืนบอกนี่ก็อยู่ประมาณห้ากว่าๆครับ อืม แต่กล้องนี่ก็ไปสองแล้วครับนี่กล้องเรียวโพนี่เนาะ รุ่นนี้ใสดีครับผม เรียวโพนี่นะกล้องนี่น่าสิประมาณสี่สิบมิลครับ สามถึงเก้าคูณสี่สิบ รับประกันตลอดชีพครับ กล้องรุ่นนี้ก็น่าจะทำจำบ่ผิดก็น่าจะผลิตจากอเมริกาครับ เรียวโพประเทศไทยเราถ้าแม่นไผอยากได้รับมีร้านที่เขานำเข้าก็น่าจะเป็นมอฮากามิครับ วังบูรพาครับ กทมครับ ก็ลองไปติดต่อสอบถามลองเบิ่งเด้อ ถ้าแม่นไผอยากได้ก็ได้ แต่เส้นเร่งนี่ก็สมราคาล่ะพี่น้อง ใสดีครับ สมราคาสองหมื่นละกล้องก็ได้ เส้นเร่งเคลื่อน เส้นเร่งหยังนี่ครับ หมอกเข้าฝนเข้าอิหยังครับ สามารถไปเคลมได้ครับ ถ้ากล้องของแท้แบบนี้ รวมๆก็ประมาณนี้แหละครับ ระบบก็ระบบที่เขาเว้ากันดีๆก็สี่ห้าเจ็ดลูกเลื่อนมันหล่นบ่มันก็นี่แหละครับ ที่มันมีประเด็นกันโต้เถียงกันก็ได้ มันก็มีโอกาสอยู่ครับ มันก็บ่ได้หล่นง่ายๆดอก เพิ่นว่าขึ้นนกเข้าเซฟไว้ บ่รู้อิหยังก็ที่เพิ่นเว้ากันเนาะ ที่เห็นเพิ่นเถียงกันในกลุ่มในหยังเนาะ อิหยังเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็จำบ่ได้ว่าเวลาขึ้นนก แล้ว แล้วขึ้นนกแล้ว ขึ้นนกเข้าเซฟบ่หรืออิหยังนี่ล่ะ เออ ขึ้นนกพร้อมยิงเข้าเซฟ แต่เวลาเราพายไปไปของเครือของหยัง แล้ว อิหยัง เครือมาของไกปืนแล้วพอดี อั่น อิหยังมาซูนนำกระทบบ่นำด้านข้างนำหัวเข็มขัดเราจั่งซี้นะ ความหมายก็คือปืนโอกาสที่มันจะหลุดออกได้ประมาณนี้ครับ ลูกเลื่อน เพิ่นว่า นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ อืม โอ้ บ่แม่นบ่แม่น จำได้แล้ว เวลาเราพายไป อั่น เครือมาของลูกเลื่อน แล้วเครือมา เราพายไปล่างจั่งซี้เนาะ ปึ๊บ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  พายมาทางข้างที่เพิ่นเถียงกัน เครือมาของนี่ปึ๊บ เออ เราบ่รู้จั่งซี้นะ ตัวนี้มันลดมา แต่บังเอิญนี่ปุ่มนี้นี่ มันอยู่ข้างนี่นะ เป็น เป็นปุ่มถอดลูกเลื่อน มันผันมาซูนนำสายเข็มขัดบ่ ซูนมาผลักมีดเรามันอาจสิหลุดได้ เพิ่นว่าที่เพิ่นเถียงกันปึ๊บ มันก็สิหลุดออกประมาณนี้เนาะ เพราะว่าปุ่มปลดลูกเลื่อนมันอยู่นี่ครับ โอกาสมันหลุดมันก็มีอยู่ครับ แต่มันก็น้อยหลาย ครับผม ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สี่ห้าเจ็ด Scout ลำกล้องสิบหกนิ้ว ขานี่ก็เป็นขา แต่ขากล้องคนนี้ก็ประมาณพันอันนี้นี่ครับผม ขาเล็กนี่ เกี่ยวกับเกี่ยวคนละอันกับน็อตคนละอันกับเกี่ยวธรรมดา น็อตเกี่ยวมันนี่เป็นเกี่ยวระยะพิษมันสิจั่งใดล่ะ เกี่ยวอิหยังเขานี่ล่ะ มันสิแตกต่างกันอยู่เพราะว่ามันสินานเคลื่อนครับ พวกขากล้อง อืม ประมาณนี้ครับ เบิ่งเสี่ยวระบบที่เพิ่นว่าให้ฟัง เปรียบเทียบด้วยกัน อืม ตัวนี้เป็นสี่ห้าสองนี่ ที่ระบบลูกเลื่อนนี่เนาะ ปึ๊บ รถนก ถ้าแม่นเราสิปลดกะสี่ห้าสองกะประมาณนี้ครับ ปลดออก ประมาณนี้ ต้องปลดไกลครับ อืม นี่แหละที่เพิ่นเถียงกันในกลุ่ม เออ ถ้าแม่นสี่ห้าห้า สี่ห้าสองนี่ ถ้าแม่นเวลาเอาไปล่าไปหยังนี่ มันหลุดยากกว่า มันหลุดยากแนวใดมันก็ต้อง หม้องนี้ปลดออกจั่งซี้ แล้วมีอิหยังมากดไกหรือ หรือ หรือกิ่งไม้หรือเครือจั่งซี้ล่ะครับ ปึ๊บ มันก็จั่งหลุดออก มันจั่งเสีย เออ อืม สำหรับสี่ห้าเจ็ดที่เถียงกันก็เออ นี่ครับ เวลาเอาพายไปเนาะ พายปืนนำข้างเนาะ พายปืนไปหาอยากหากินนำข้างนำดง ก้านลูกเลื่อนนี่ไปของคอ โอ้ <laughs> ไปของเครือ ปึ๊บ งะออก แล้วบังเอิญปุ่มกดลูกเลื่อนออกมันผันอยู่นี้ ผันมันอาจว่าสิมากระทบนำข้างนำแอว เราเหน็บผ้าเนาะ ยามเราไปล่าไปหยังจั่งซี้เนาะ ไปเหน็บผ้าไปเหน็บอิหยังล่ะ แขนผ้าไว้แอวจั่งซี้ปึ๊บ บังเอิญมัน อันนี้ออกนี่ อืม ก้านลูกเลื่อนไปของเครืองะ ไปหายิงเนาะ คาฟ้าวตอนสัตว์ซองตอนหยังจั่งซี้นะ บังเอิญพายไปพายมาตรงนี้มันไปซูนกับด้ามผ้าด้ามหยังครับ คุลุยออกจั่งซี้นะ เออ แต่เพิ่นนี่บาดนี้ พายไปหาอยากหากินไว้ข้าง พายไปพายมา เออ ย่างไปคาแต่ส่องเบิ่งนกเบิ่งหนู ของเครือครับ อืม เพิ่นนี่คันบ่มีนำข้าง นี่ล่ะที่เขาเถียงกัน บ่มีตกปุ่มกดเรื่องอยู่ข้าง แต่ว่าถ้ามันสิออกได้ก็พายไปพายมา เออ พอดีมีกิ่งไม้ครับ อืม ง่าไม้มาของปึ๊บ มากดนี่ มันก็จั่งสิหลุดออก นี่ครับที่เขาเถียงกันก็ได้นี่ล่ะ ประเด็นมัน ใส่ลูกเลื่อนก็ประมาณนี้ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้มีหยังหลายครับผมก็ บ่ได้มีโอกาสได้ไปลองปุ่มลองหยังก็ ถือว่าเอาปืนมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งตามประสาคนมักปืนเนาะครับเนาะ คันผู้ใดมักก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้หนุ่มบ้านป่านำแหน่ครับผมให้ Facebook มันเปิดการมองเห็นแหน่ให้เพจ เปิดการมองเห็นแหน่คอมเมนต์ถามหยังกันได้ครับผู้ใดสงสัย ครับก็ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์นำครับทั้ง ทั้ง YouTube กับหนุ่มบ้านป่าแฟนเพจกับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านล่ะครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็บ่ยังมีหยังหลายครับก็ขอจบ ด้วยคำกล่าวว่าสวัสดีครับ